สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ใจเบาๆ podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะชวนคุณมานั่งพักใจ ฟังเสียงที่ไม่เร่ง ไม่ตัดสิน ไม่จำเป็นต้องเข้าใจธรรมะลึกซึ้ง แค่ฟังด้วยใจที่เปิดไว้เล็ก ๆ ก็พอแล้วครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยเรื่องง่าย ๆ เรื่องหนึ่ง เรื่องที่เราทุกคนต่างเคยพบเจอ แต่มักจะลืมมันไปในวันที่ใจเราหนัก ทุกอย่างเปลี่ยนได้ใจเราก็เช่นกัน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองติดอยู่ในอารมณ์บางอย่างนานเกินไป เศร้าเหนื่อยผิดหวัง หรือโกรธใครบางคน จนไม่รู้จะปล่อยยังไง บางทีเรารู้ว่าควรปล่อย แต่กลับรู้สึกว่าใจมันไม่ยอม แต่เชื่อไหมครับว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่หยุดนิ่งจริง ๆ แม้แต่ลมหายใจของเรายังเคลื่อนไหวทุกวินาที อารมณ์ ความคิด ความเจ็บปวดในใจก็เป็นแค่สิ่งชั่วคราว ไม่ต่างจากเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องรีบหาย ไม่จำเป็นต้องฝืนว่าต้องดีขึ้นตอนนี้ แต่แค่เพียงรู้ว่าความรู้สึกนี้จะเปลี่ยน ใจเราอาจยังไม่เบา แต่ขอแค่รู้ว่ามันเบาได้นั่นก็พอแล้วครับ วันนี้ลองบอกกับตัวเองเบาๆดูสิครับ ฉันกำลังค่อยๆดีขึ้น ฉันไม่ได้ติดอยู่ตรงนี้ตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนได้ รวมถึงหัวใจของฉันด้วย บางครั้งเรามักเชื่อว่า สิ่งที่เรารู้สึกในตอนนี้ คือสิ่งที่เราเป็น ถ้าเรากำลังเศร้า เราก็คิดว่าเราเป็นคนอ่อนแอ ถ้าเรากำลังโกรธ เราก็เชื่อว่าเราเป็นคนไม่ดี หรือถ้าเรารู้สึกหมดแรง เราก็เหมารวมว่า ฉันนี่แหละล้มเละ แต่ความจริงคือ ความรู้สึกไม่ใช่ตัวตนของเรา มันก็เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า บางวันเมฆมืด บางวันเมฆขาว บางวันมีฝน แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้า และเราก็ยังเป็นเรา แม้วันนี้จะเศร้า แม้เมื่อวานจะพลาด แม้บางช่วงชีวิตจะเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เราทั้งชีวิต แต่เป็นเพียงช่วงหนึ่งของการเดินทาง สิ่งสำคัญไม่ใช่การรู้สึกดีตลอดเวลา แต่คือการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่เอามาตัดสินว่าเราดีพอหรือไม่พอ แค่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบนี้ และมันก็จะผ่านไป คุณไม่ได้ผิดที่ยังเจ็บ คุณไม่ได้แย่ที่ยังร้องไห้ คุณแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ เท่าที่ใจจะไหว บางวันอาจจะหนัก บางวันอาจจะเบา แต่ไม่ว่าวันไหน หัวใจของคุณก็ยังมีคุณอยู่ข้างๆเสมอ อาโตมาพร้อมความเชื่อบางอย่างที่ฝังลึก อย่ายอมแพ้ ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ต้องเอาคืนให้ได้ หรือต้องพิสูจน์ว่าเราไม่ผิด แต่ในชีวิตจริง การยึดถือความคิดเหล่านั้นไว้ตลอดเวลา บางทีก็เหมือนแบกหินไว้ในใจ เราอาจจะชนะในคำเถียง แต่รู้ไหมครับว่า บางทีเราก็แพ้ในความสงบของตัวเอง เราอาจจะถูกในสถานการณ์ แต่เรากลับเสียเวลา เสียใจ และเสียพลังไปกับการพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรให้เราเลย บางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการปล่อยผ่าน ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรารู้แล้วว่า บางอย่างไม่จำเป็นต้องชนะ ถึงจะมีความสุขได้ เรารู้ว่าเราคิดยังไง เรารู้ว่าเราทำดีที่สุดแค่ไหนก็พอแล้ว การให้อภัยไม่ได้แปลว่า ลืม การเงียบ ไม่ได้แปลว่าแพ้ และการถอยออกมา ก็ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือความเข้มแข็งเงียบๆ ของคนที่รู้จักใจตัวเองดีพอ ว่าความสงบมีค่ามากกว่าอีโก้ ขอให้คุณเลือกความเบา แม้ในวันที่ใจอยากสู้ เพราะบางครั้ง ปล่อยคือการรักตัวเองที่สุดแล้ว และก่อนจะจบตอนนี้ ขอให้คุณลองเงียบ แล้วฟังใจตัวเองดูอีกสักนิด คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเอง แบบที่เบาที่สุด ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณได้ฟัง พอจะช่วยให้หัวใจคุณรู้สึกอุ่นขึ้น หรือเบาลงแม้เพียงนิดเดียว ผมอยากชวนคุณ กดติดตาม ใจเบาๆ Podcast พื้นที่เล็กๆ แห่งนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอ ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย ในวันที่คุณอยากแค่มีใครนั่งข้างๆ โดยไม่ตัดสิน แล้วพบกันอีกครั้ง